สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เยี่ยมสิมาดองลูกยอคือเก่าจ้ะ มันสุกจ้ะ เสียดาย ใส่ขวดเลยจ้ะ มันสุกแล้วจ้า คือสิอั่น จับใส่ในขวดเลยมันสุกแล้ว จับใส่ในขวดเลย หมากมันสุกพี่น้อง มันเป็นยาเด้อจ้ะ เฮ็ดไว้ท่ากิน อันนี้มันสุกแล้วคือเอาช้อนบี้บี้เอาเลยจ้าพวกนี้ คันผู้ใดบ่มีน้ำผึ้งเอาน้ำตาลทรายแดงก็ได้เด้อจ้า น้ำตาลทรายแดงดองใส่ก็ได้คือกันจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ มื้อนี้ก็แซ่บคือกัน คลุกให้มันเข้ากันเลยจ้าบัดนี้ คันเป็นจั่งซี้แล้วเฮ็ดแล้วกินได้เลยเด้อจ้า เพราะว่าอันนี้มันสุกมันเละแล้วหน่วยบักยอนี่จ้า ต้องให้มันพอน้ำผึ้งนี่จ้ามันจั่งแซ่บ ช้อนนี่ตักมันก็ได้ เอาล่ะอันดับแรกชิมเบิ่งก่อนว่ามันพอบ่ อื้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ แต่ว่าเราต้องมาคายในออกบ่ทันได้กรอง แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวสิกรอง เดี๋ยวแม่เยี่ยมสิกรองในมันออกก่อนจ้ะ ให้มันนั่นเอาไว้ซะก่อน มื้อใดว่างว่างมีเวลาสิกรองในออก อืม อืม แซ่บ ต้องมาอั่น ต้องมาเอาในมันออกจ้ะ เรามีน้อยน้อยห้าหกหน่วยเราก็ดองได้พี่น้อง ห้าหกหน่วยเราก็มาดองไว้ ดองใส่ขวดน้อยเอา คันมีอั่นน้อย อันนี้ คือดองไว้แล้วจ้ะ อันนี้กรองในออกเรียบร้อยจ้ะ กินอันนี้มัน อันนี้ เดี๋ยวต้องหาแนวมากรองในออกก่อนจ้ะ จั่งสิกิน เวลากินจั่งสิกินสะดวกกินง่าย เฮ็ดกินเด้อพี่น้อง ยอมันเป็นยาเลือด ผู้ใดมีเฮ็ดไว้ท่ากิน แม่นมันสุกขาวขาวก็ ก็กินได้คือเก่าจ้ะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เรียบร้อยแล้ว เข้ากับน้ำผึ้งพอดีเลยจ้ะ สมดุลกันพอดีจ้ะ หวาน แซ่บ มันสิกินอันนี้นี่จ้ะ ที่ที่อันนี้ดองไว้โดนแล้วบัดนี้ก็อันนี้ดองไว้โดนแล้วก็สิอัน กรองเรียบร้อย อันนี้บ่มีเม็ดกินง่ายบัดนี้ แต่กี้ก็เพียจ้ะ แต่สิเบิดแล้ว เต็มขวดก็สิเบิดแล้วจ้ะ นี่อัน มากรองในออก กรองเม็ดออก อันซุมบ่ทันกรองก็มีจ้ะ สิเทหมู่นี้กินจ้ะ มื้อนี้ดองเป็นแล้ว กรองในออกเรียบร้อย แซ่บมื้อนี้จ้ะ อันนั้นก็แซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่ามันต้องเอาในออกหมู่นั้น อันนี้ก็ขวดน้ำผึ้งจ้ะ อันนี้ก็ขวดน้ำผึ้งจ้ะ น้ำผึ้งหมดแล้วเราก็กรองแล้วเราก็มาเทใส่ในขวด ใช้ประโยชน์ได้ต่ออีกจ้ะ ดองแล้วทั้งน้ำทั้งเนื้อมันจ้ะ กรองเม็ดออกแล้วก็กินง่ายจ้ะ อืม แซ่บ หอม อยู่บ้านเฮาเนาะ ที่ข้างเรือนข้างรั้วนี่ โอ้ย ปลูกง่ายจ้า ต้นบักยอนี่ ปลูกก็ปลูกก็ปลูกง่ายจ้ะ กินได้เลือดเด้อพี่น้อง ลูกยอเป็นยาเลือด เฮ็ดลงหั้นจักหน่อยก็สิแดง เอาไว้นี่ก็สิออกแดงอยู่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า หวัดดีจ้า